สวีเดนคืนเลยนะ
สวีเดนขาย
ประเทศไทย
ซื้อ เขมรรีวิว น่าจะรีวิวห้าดาวด้วย เจอกิฟเพนเข้าไปเนี่ย โดนจังหนับเนี่ย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ
อ่ะก่อนอื่นเอาเข้าเลยฮะ
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านานหนึ่งปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า สามสิบ สาขาและร้านค้าตัวแทน
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศ
เอาละฮะท่านผู้ชมผมอ่านกับพี่เอิญอ่านข้อความเยอะในกระแสโซเชียลนะอ่านเยอะเลยเราก็ขอออกตัวก่อนว่าเราสรุปแล้วในความสามารถของเราสองคนยังไม่เพียงพอในการจะทำคลิปวันนี้และสามารถลงพรุ่งนี้ได้เลยนะ
อ่ามันวันต่อวันไม่ได้
วันต่อวันไม่ได้นะครับเราก็ขอขออภัยขออภัยทุกคนด้วย
เราจะ ถ้ามันล่าช้าดีเลยนะครับ
งั้น อ่าตอนนี้เราก็เลยทำแบบนี้เลยฮะเขย่าโซเชียลเหมือนกับ เราจะเล่าสรุปผลในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
หนึ่งสัปดาห์ครับ
ว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นวันนี้คือวันที่
หนึ่ง
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยเราถ่ายเทปเนี้ย ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะและเราจะเล่าไทม์ไลน์ย้อนกลับไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เมื่อคืนเนี่ย ก่อนก่อน ยี่สิบเก้า คือ ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ยี่สิบแปดเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันมาก
โอ้โหลุ้นกันทั้งประเทศดีกว่า
อ่ะ งั้นผมเอา อี พี เนี้ยมอบให้พี่เอิญเลยนะสำหรับเรื่องราวที่ร้อนแรงแล้วก็เป็นเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจคนไทยและก็เป็นความน่าภาคภูมิใจของเราที่มีทหารหาญไทยด้วยเอา
อืม ใช่ครับกรณีพิพาทนะครับระหว่าง เรานะครับไทยกับ ไอ้ข้างบ้าน
ข้างบ้าน
เรียกแม่งไอ้ข้างบ้านดีกว่าเพราะว่า ถ้าเป็นแบบถ้าเฉพาะเมื่อคืนนะผมโหผมนอนไม่หลับ
อืม คือที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย
คืนเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่หลับคืนยี่สิบแปด อ่าหลังจากมีเจรจา
อืม
หยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
ผมผมนอนไม่หลับตั้งแต่หยุดยิงไม่มีเงื่อนไขแล้ว ไม่มีเงื่อนไข แล้วที่เขากระทำกับเรา
อืม
แล้วที่เขาบึ้ม ยิงโรงเรียน โรงพยาบาลแล้วก็ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ แล้วก็ ชุมชนบ้านเรือนคอกวัวคอกควายอะไรแบบที่มันเล็งเป้าไปทางนั้นเนี่ย รับผิดชอบยังไง
อืม
ค่าปฏิกรณ์สงครามต้องมีไหมคือไม่มีเงื่อนไข ได้ด้วยเหรอตอนนั้นนะ
ไม่มีเงื่อนไขของเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าฉันสั่งให้หยุดยิงไม่มีเงื่อนไขห้ามต่อรองงานคือหยุดต้องหยุดเอาเป็นแบบนี้ได้ไหม
ประมาณนี้คือ
ประมาณนี้ได้ไหม
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดเพื่อสันติภาพ
อ่า
แต่อธิปไตยล่ะ
อ่า
อ่าตอนนี้ผมคาใจตั้งแต่ตรงนี้อันนี้ยังไม่มียังไม่มีข้อมูลอะไรมากตอนนี้คือเบื้องต้นคือเจรจาหยุดยิงเที่ยงคืน
อ่า อืม
เที่ยงคืนเราก็มาลุ้นกันว่าก่อนจะเที่ยงคืนเนี่ยจะอะไรกันบ้าง
ผมก็ลุ้นเหมือนพี่นะคือเที่ยงคืนยี่สิบแปดกรกฎาคม เรามานั่งเนี่ยเราถ่ายเนี่ยสิบโมงเช้าวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม โฆษกรัฐบาลบอกยังยิงอยู่เลย
มัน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 ยังยิงอยู่เลยมันมันไม่หยุดคือเอาง่ายๆมันไม่หยุดมันละเมิดสัญญาแล้วเดี๋ยวจะไงต่อเดี๋ยวค่อยมามามาลุ้นกันต่อจะไงแต่ที่แน่มันละเมิดแล้ว
อืม อืม
มัน มันใช้ไม่ได้มันคบไม่ได้มันมันมันไม่เฟี้ยวคือว่าเรื่องมันเริ่มจาก ก่อกวนยั่วยุเรามาตลอดแรกๆนะยั่วยุเรามาตลอดเริ่มจากมีคนมาป่วนบนปราสาทนู่นนี่นั่นนู่นนี่ตั้งแต่อีป้า
อืม
มาจนอ่าไอ้พวกทรงเอ
อืม
ทรงเอน้ำน้ำน้ำไม่ค่อยจะอาบ ตัวเหม็นขี้เลื้อนขึ้นมาก่อนผมปัดเป๋
เออ
อ่ามันมีจับจับโป๊ะได้ใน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 โซเชียลไอ้เป๋เป๋นี่บางตัวเป็นทหารนะ
อืม
คือมันเจตนาแหละก่อนหน้านี้แก๊งน้ำไม่อาบ
อืม
ฝั่งไทยเรา
อืม
พวกพ้องเราเมลายรัชดาเสือดุสิตแก๊งนี้จะขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปเขาเรียกวัดตัววัดไซส์แล้วจะขึ้นไปแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันต้องมายุติก่อนว่า
อืมอืม อืม
คือมันมีการยั่วยุอย่างเงี้ยมันมันมันส่งผลกระทบแล้วก็เลยทหารไทยก็เลยกั้นรั้วกองทัพไทย
อืม
แล้วทีนี้แหละฉากมันเริ่มเปิดฉากกันตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาค
ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยเปิดฉากแล้ว
มนัดแรกที่เขาส่งมาเลย
เขาเริ่มใส่เราก่อนเนี่ยจากไทม์ไลน์เนี่ย เราได้ยินเสียงโดรนอากาศ อากาศยานไร้คนขับของเขาก่อนที่ปราสาทตาเมืองธมเขาด่วนเอาโดรนเขาขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วก็มีการปะทะกันแล้วอาวุธเล็ก อาวุธหนักเริ่มปะทะกันแล้ว
อืม
ของเรามีเจ็บหนึ่งตอนแรกแล้วก็มาเนี่ยมันหนักตรงเนี้ยมันยิงจรวด บีเอ็มสองหนึ่ง
บีเอ็มยี่ สองหนึ่งยี่สิบเอ็ดหรือสองหนึ่ง
อ่าหรือบีเอ็ม ก็แล้วแต่จะเรียก
อ่าแล้วแต่จะคิดนะ
บี เอ็ม สองหนึ่ง มันยิงเข้ามาเนี่ยแล้วภาพที่เราเห็นจากข่าวมันสะเทือนใจมาก ไปโดนเด็ก
อืม
แล้วย่าเนี่ยอุ้มไว้เนี่ยแล้วแบบที่สุดแล้วเด็กเสียชีวิตคาอ้อมกอดของย่าเนี่ยมันเป็นภาพที่แบบ
คือ ภาพเนี้ยผมจะบอกให้นะฮะ มันสะเทือนใจคนไทยเลย
ใช่มันสะเทือนมากมันเจ็บแค้นมันเจ็บปวดผม ผมเห็นคลิปเนี่ยผมรู้สึกแบบ ไอ้คนสั่งยิงเนี่ยยิงเข้าไปตรงเนี้ย มึงต้องเหี้ยแค่ไหน
อืม
มึงต้องระยำแค่ไหนมึงถึงยิงเข้าไปในชุมชนมันไม่ใช่วิถีนักรบไม่ใช่วิถีของทหารเนี่ย มันเป็นวิถีของคนที่แบบ จิ๊กโก๋เขาก็ไม่ทำอ่ะ
อืม
คือไอ้คนที่สั่งยิงเข้ามาเนี่ยมันเหี้ยจริงๆมันยิงเนี่ย
อืม
ซึ่งมันสร้างความเจ็บแค้นความเดือดดาลความเจ็บปวดให้กับชาวไทยมากไม่มีสมาธิทำงานเลยวันนั้นผมดูคลิปนี้มันเจ็บปวดมากภาพที่เด็ก
อืม
เด็กของเราเสียชีวิตและในเซเว่น
อืม มันละ
โอ้โห
กันหลายๆสถานการณ์รวมๆกันนะ
อือหือของเราเนี่ยบาดเจ็บ เสียชีวิตกันแม่ลูกโอ้โหสะเทือนใจมากรู้สึกแบบ ซึ่งมันไม่แปลกที่ว่าคนไทย ของเรา อายกตัวอย่างกงเมืองมิน
อ่าเพื่อเราพวกของเรา
พวกพ้องเราเพื่อนเรา ผมเข้าใจในสิ่งที่กงทำนะ
ความรู้สึกตอนนั้น
ผมเข้าใจความรู้สึกตอนนั้นของกงถามว่าถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหรอกแต่สิ่งที่กงทำผมผมเข้าใจเลย
อ่า คือฟิลมันขาด
ฟิลมันขาดแล้วอย่างสมมุติตอนนั้นเนี่ยผมเห็นคลิปนั้นตอนนั้นถ้ามีไอ้ข้างบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย ผมอาจจะบันดาลโทสะได้
อืม
ผมอาจจะสับศอกกระบอกตาแม่งก็ได้ผมก็แบบมันก็ไม่ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยกงทำแล้วมันไม่ถูกต้องนะ
อืม อืม
แต่ที่สุดแล้วกงออกมาขอโทษแล้วออกสื่อขอโทษ
ก็มีคนเข้ามาแย้งผมบอกกงเมืองมีนเนี่ยเพื่อนพี่ลังเนี่ยเพื่อนพี่ลังเนี่ยทำอย่างนี้แล้วก็ด่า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  ไหนบอกว่าเป็นคนสุภาพผมบอกว่ากงเมืองมีนเนี่ยเพื่อนผม กับผมเนี่ยเขาดีและเขาสุภาพมากแต่เขาจะไม่ดีกับคนอื่นอีกเรื่องหนึ่งและชั่วโมงนั้นผมจะบอกให้ฟิลเขาขาด
ฟิลขาดแล้ว
มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่ผมจะโทรไปแล้วเขาจะรับแล้วให้กงอย่าทำแบบนี้เลยถูกป่ะ มันมันเกิดไปหมดแล้ว ผมก็รอจนเรื่องราวสงบแล้วมีโอกาสได้โทรคุยกันเขาก็บอกโอเคผมทำคลิปขอโทษครับอ่าเขาก็ยอมผิดยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างของเขา
เขาก็ยอมรับผิดแล้ว
แล้วมีคนมาบอกว่าคนอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ผมบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขารับผลของเขาอยู่แล้วแต่เขาก็คือเพื่อนผม
อืม
เพื่อนก็คือเพื่อนผมจะอยู่ข้างเพื่อนเวลาเพื่อนที่ไม่เหลือใครเนี่ยนั่นแหละจะคือผม
ผิดว่าตามผิดแต่บางส่วนก็มีคนไทยที่ไม่อัดคลิปก็มี
อ่า อ่า
ก็คือว่าไปโซโล่ พวกไอ้พวกคนเนี่ยคนเขมรแรงงานอะไรเงี้ย
อืม
แล้วฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขาก็จัดเรา
อืม
ฝั่งเขาก็กระทืบเราเหมือนกัน
อืม
ตามบ่อนคาสิโนปอยเป็ดแต่ส่วนใหญ่คนไทยก็ไม่ค่อยจะเด้งเท่าไหร่เพราะว่าอ้าวอย่างที่รู้คนไทยที่อยู่ที่ที่ทำงานที่นู่นส่วนใหญ่ก็
อืม อืม
เว็บพนัน คอลเซ็นเตอร์ เทาๆก็คือว่าให้กลับไม่กลับก็รับสภาพรับสภาพไปอะไรประมาณนี้
อืม
เราเนี่ยในฐานะคนไทยตอนนี้คือดูเรามองแล้วแบบว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราอยู่ในยุคเนี่ยยุคที่มันมี สงครามใช้คำว่าสงครามได้ไหมหรือเหตุการณ์ปะทะอะไรแล้วแต่แต่เราได้เห็นแสนยานุภาพ
อืม
ของทหารไทย เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหผมผมซาบซึ้งและภูมิใจในในกองทัพไทยในทหารไทยมากโอ้ผมขอสดุดี ผู้กล้าโอ้โห
แล้วก็มีทหารพรานอีกนะฮะที่ยังไม่มีคนพูดถึงเขาเขาก็เป็นร่วมทีมเราไปเจอมานะผู้พันโหทหารพรานนี่แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนนี่ก็เรียกตชด
อืม อืม โอ้ เยอะแยะไปหมด
ทั้งทหารตำรวจ ทหารพรานเราสดุดีฮะ
อืมสดุดีวีรกรรมของผู้กล้านี่สดุดีในสมรภูมินี้ เขาว่าอ่า อ่าทหารไทยอะไรนะ รอสามหนึ่ง
อืม
ราบสามหนึ่งรักษาพระองค์ เอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยเพื่อปกป้องอธิปไตยเพื่อผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเราภูมิใจมากและเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ ผมลุ้นระทึกมากเมื่อคืนโอ้โหแบบว่าแบบว่าสุดๆมากอะแบบว่าแล้วเราได้เห็น แสนยานุภาพของ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ที่บินไปปล่อยไข่
อืม
พัสดุส่งด่วนส่งด่วนส่งส่งให้เขา ไปไปหลายไข่ไปทั้งแผง ไปทั้งแผงกิฟเพนเนี่ย กิฟเพนเครื่องบินขับไล่ของยุโรปจากสวีเดนเนี่ย
อืม
ซึ่งในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยยังเป็นเป็นเครื่องบินขับไล่ยังไม่ใช้ในการรบเลยนะ
อืม
และนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ว่าเราได้ใช้ในสนามรบกับ
เพื่อนบ้านอืม
เขมรเนี่ยกับไอ้ข้างบ้านเนี่ย
ข้างบ้าน
ไอ้ข้างบ้านนี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ
อ่า
เท่มากนะ
สวีเดนคือเลยนะ
สวีเดนขาย
ประเทศไทย
ซื้อ เขมรรีวิว น่าจะรีวิวห้าดาวด้วย เจอกิฟเพนเข้าไปเนี่ย โดนจังหนับเนี่ย <coughs> ยอดเนี่ย
โอ้
ยอดยอดผู้เสียชีวิตของเขาเนี่ย ข้อมูลยังไม่ยืนยันมากเท่าไหร่แต่เชื่อว่าเยอะ
อืม
มั่นใจว่าเยอะมั่นใจว่าลาบเป็นหน้ากอง
เขาว่าปิดข่าวคนของเขาไปเท่าไหร่เขาปิดหมด
อ่าเขาปิดของเราเนี่ยเปิดหมดของเขาเนี่ยเชื่อว่าเยอะ <coughs> เพราะเจอไข่เข้าไปเนี่ยเจอไข่เจออันนี้เข้าไปล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยสองร้อยอ่า สองพัน ปอนด์ ร่วมเก้าร้อยกิโลเนี่ยไข่ที่ลงมาเนี่ยคิดดูว่าจะขนาดไหน แว็บแรกที่ผมคิดเลยนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ที่โซโล่กันมาเนี่ย บึ้มกันมาใส่กันมาผมคิดถึงพวกตัวจี๊ดจี๊ด
อืม
ตัวจี๊ดจี๊ดของเขาไอ้เตี้ยผักอก
อ่า
ผักมาตั้งแต่ต้นเลยเตี้ยผักอก
อ่า เป็นทหารนะอืม
อ่าเป็นทหารปัดนี้เป็นเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นปุ๋ย
พี่ครก สมครก เป็นไงบ้างไอ้ตัวชี้หน้าเนี่ย ผมคิดเลยนะยังอยู่ดีไหมแต่ในโซเชียลแวบๆมาว่าตุยแล้ว
อืม
เฝ้าล่างมะม่วงไปแล้วไปเฝ้าลากมะม่วงไปอะไรไปแล้วจริงเท็จประการไม่รู้แต่ข่าวมาอย่างนี้น่าน่าจะไปแล้วคนกดหัวเราะเนี่ย
อืม อืม
จิตใจทำด้วยอะไร
เออ จริงๆอาจจะมีอย่าอย่าเพิ่งโลกสวยนะคือเราสองคนจริงๆแล้วเราไม่ต้องการให้มีการปะทะสงครามแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วในพระคัมภีร์ยังเขียนชัดเจนเลยถ้าสงครามเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ได้
โอ้โห
กดเขาบอกกดกดหัวเราะจิตใจทำด้วยอะไร ผมก็กด แม่งซ่าจริง แม่งลองของได้ของจริง บางคลิปออกมา ทหารเขมรมาโอ้ทหารไทยเอาเปรียบ ใช้ เอฟ สิบหก ใช้เครื่องบินนู่นนี่นู่นนี่นั่นเอาเปรียบเราอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ป่ะ มึงเข้าใจคำว่าสนามรบไหม
อืม
เขาประเมินสถานการณ์อย่างนี้ว่า มันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาได้ไงเขามองว่าไอ้วุ้นเนี่ย ไอ้วุ้นเส้นเนี่ยมันประเมินเราไม่ได้ถึงไม่ถึงขั้นประเมินเราต่ำมันประเมินเราลักษณะว่าเราคงไม่กล้าตอบโต้หนักๆหรือเปล่า
อืม
นั่นมันเป็นยุทธศาสตร์เมื่อปีนู้นหรือเปล่าห้าสี่หรือเปล่าเล่นกันแค่ปืนใหญ่ซีซ่า ครั้งนี้เนี่ยมึงเจออย่างนี้เข้าไปเนี่ยมึงสะเทือนแล้วเนี่ยมึงรับไม่ได้ มึง มึงก็สูญเสียแหละแต่เขาอ่ะเขาเห็นคุณค่าชีวิตคนเขาแบบไหน
อืม
เขาปล่อยแฮนด์ ศูนย์ผู้อพยพเขาเนี่ย ลำบากนอนเต็นท์เขาก็อพยพเหมือนกัน แจกซะเยอะเลยแจกไข่คนละใบ พอแดกหรือเปล่าไม่รู้ ของเราเนี่ยน้ำจิตน้ำใจคนไทยเข้าไปช่วยเหลือกันนู่นนี่นู่นนี่นั่น
เนี่ยพวกจิ๊กโก๋ตัวลายทั้งหลายเลยที่เราโดนด่ากันในโซเชียลพอมีแล้วก็โห
เออเขาก็เด้ง
ระดมทุนเด้งกันเออมันเนี่ยคือมันถึงเวลาจริงๆแล้วคนเรามันมีดีหมดอ่ะเออ
ใช่ ถึงเวลาจริง มันมีดีหมดแหละคนเรามันมีความรักชาติบางคนบอกข้างชาติจะรักชาติข้างชาติแล้วแต่ที่สุดแล้วก็เพื่อชาติเว้ยใช่ป่ะ
อืม อืม เราคนไทยปะล่ะเราเกิดที่นี่หรือเปล่าใช่ไหม
จะแล้วแต่มันก็เพื่อชาติเว้ยเราศักดิ์ศรีเราอะไรเราเนี่ย เมื่อก่อนนะผมมองประเทศนี้ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ผมเด็กผมไม่เคยมองประเทศนี้เป็นศัตรู ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเราเราเราแบบว่าไปอะไรเขานะ ผมไม่คิดว่าประเทศนี้เป็นศัตรูเพราะว่าด้านศักยภาพทุกรอบด้านเลย เศรษฐกิจหรือจะเป็นด้านยุทโธปกรณ์หรือจะเป็นกีฬาหรือเป็นอะไร ไม่อยู่ในความเป็นศัตรูเลย คือไม่ โบอ่ะผมมองเงี้ยมองว่าไม่เป็นศัตรูเลยแล้วแบบ มันไม่มีอะไรที่จะเทียบเคียงคำว่าเป็นคู่แข่งคู่อะไรเราได้เลยประเทศนี้ผมมองด้วยความสงสารด้วยซ้ำไป แต่ดูอันเนี้ยความที่ เขาไม่เจียม body หรือเปล่าเขาแบบ เขาทำตัวอย่างเงี้ยมันเป็นภัยคุกคามโลกนะมันเป็นภัยแล้วเนี่ย แล้วเราเนี่ยแถลงข่าวอะไรออกไปมันสวนกลับมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความจริงมีน้อยมาก
อืม
มีน้อยมากเขาบอกเขาไม่ใช้ บี เอ็ม สองหนึ่งเขาบอกเขาไม่ได้ยิงโรงเรียนเขาไม่ได้ยิงชุมชนเขาไม่อะไร
อืม
มันใช่ที่ไหนภาพหลักฐานมีทุกอย่างมันมีปรากฏหมด โลกนี้เขามีดาวเทียม
อืม
เขามีดาวเทียมนาธานลูเซอร์เนี่ยของออสเตรเลียนักวิเคราะห์ดาวเทียมเขาวิเคราะห์ออกมาหมดแล้วเขาเห็นภาพหมดแล้วว่าเขาเริ่มก่อน
อืม
ทุกอย่างเขาเริ่มก่อนวันนี้เขายังยืนยันเขาไม่เริ่มเขาก็ fake news ตลอดเลยมั่วตลอดประเด็นว่าเราอ่ะไม่ไม่หลงไม่ไม่ไม่หลงทางเพียงแต่ว่าข้อมูลข่าวสารของเราผมมองว่า ช้าไปนิดนึง น่าจะประโคมข่าวให้ให้ทั่วโลกเขาเห็นมากกว่านี้แต่ทั่วโลกเชื่อ หลายประเทศเชื่อเรา
อืม
เชื่อเราเขาวิเคราะห์มาเขาเชื่อเราว่ามันบอกมันไม่ได้ยิงก่อน เกาหลีใต้วิเคราะห์
อืม
เกาหลีใต้วิเคราะห์บอกแล้วทำไมโรงเรียนมึงปิดก่อน
อืม
คือก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสี่ที่มันถล่มเราเนี่ยที่มันยิงเราเนี่ย อ่าโรงเรียนมันหยุดเรียนหมดนะ
อืม
แสดงว่ามันเตรียมการของเราเด็กนักเรียนยังไปไปโรงเรียนวิ่งหลบเข้าบังเกอร์กันว้าวุ่นวุ่นวายคือมันเตรียมการทุกอย่างหมดแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันวางแผนไปหมดแล้ว คือมันเป็น มันต้องการอะไรวะผมอยากจะรู้มันมันสู้ไปมันก็มันก็มันก็สู้ไม่ได้
เหมือนเราเราเราสู้เนี่ยตามข้อตกลง
ไอเราสู้ตามกติกาสากลเลย
เออเราสู้ก็คือเออเราไม่
กติกาสากลโลกไม่มีไม่มีฉลับไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีสกปรกไม่มีแรงนั้นคือสู้ตามตามแบบฉบับเลย บางคน เขาบอกว่า อ่าเขาเรียกว่าเชียร์บึ้มบ้านในวุ้นเลยไหม
อืม
บึ้มบึ้มบ้านวุ้นเส้นเลยไหม
อืม
ทนายเลยนะ
ทนายแก้วเกิดผลสักอย่าง
ทนาย
นี่เขาโพสต์เล่นๆอยู่
บอกว่าอย่าอย่าไปเชียร์เอามัน อย่าไปเชียร์ให้ไปไปไปบึ้มบ้านวุ้นเส้นเลยถ้าเกิดเขามาบึ้มบ้านทักษิณบ้างล่ะคนไทยจะรู้สึกไง
อืมเออเออเออ
รู้สึกไง
ไม่รู้คอมเมนต์กันเยอะแยะคือเล่นกันปั่นกันนะนะโซเชียลกันกระจุยกระจายไปหมด
ใช่ เขาวิเคราะห์กันนะนะวิเคราะห์ถึงขั้นว่า ภาพ ของวุ้นเส้นที่เขาเรียกว่า
อืม
อะไรนะสั่งการบัญชาอันนี้คือหลักฐานนะ
อืม
อันนี้คือหลักฐานนะผมบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยที่เขาถล่มชุมชนเราที่มันไม่เกี่ยวข้องกับกองทัพฐานที่มันของเราเนี่ยล็อกล็อกเป้าไปที่ฐานที่มั่น
อืม
ฐานที่มั่นกองบัญชาการเขาคลังอาวุธเขาเนี่ยเราล็อกตามกติกาสากล เขาเนี่ยมายิงไปทางชุมชนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกอาชญากรสงคราม
อืม
เขามีหลักฐานเขาบัญชาบัญชาบัญชาเกมแต่เขามองอีกทีว่ามัน มันเฟกขึ้นมาแล้วมันเซตขึ้นมาแล้วแบบตัวมันอยู่หรือเปล่า
อืม
เอาจริงๆตัวมันยังอยู่ในประเทศหรือเปล่ามันบินไปแอบไปหลบที่ไหนแล้วหรือเปล่าทำเป็นถ่ายรูปบัญชาเขาบอกหน้าขาว คอดำเลยคือมีการเซตนู่นนี่นั่นนู่นนี่วางแผนจริงแล้วมัน สกปรกประเทศนี้ที่สุดแล้วเนี่ยหยุดยิงกี่โมง
อืม
เมื่อเช้ายังโซโล่กันอยู่เลย
ใช่ยี่สิบเก้าวันนี้ที่เราถ่ายเทปอยู่นี่คือยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะฮะ
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ย วันนี้ยังไอ้นี่กันอยู่แล้วแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาอัปเดตกันต่อว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม อ่ะ งั้น อี พี เนี้ย อี พี นี้จะหยุดแค่ตรงนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะย้อนกลับไปอีกว่ามีตัวละครอะไรบ้าง
มาวิเคราะห์ตัวละคร
ที่มันๆของเขาเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์
แต่วันนี้แล้วแต่ยังไงแล้วแต่ขอสดุดี
อ่าเป็นกำลังใจให้แกเออ
แล้วก็ขอ แสดงความเสียใจกับเราพี่น้องประชาชนและ ฐานหารของเรานะครับที่ต้องเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้นะครับเพื่อเอาชีวิตเข้าแลกยินดีเอาชีวิตเป็นชาติเพียนี้ขอ แสดงความเสียใจแล้วก็สดุดีกับฐานกล้าของเรา ด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนจบขอขายของนิดนึงโอเคใครสนใจเครื่องมือ Total นะครับสนับสนุนได้นะครับล่าสุดเนี่ยเขาก็สนับสนุนงบประมาณให้ผมกับพี่เอิญเอาเงินไปสมทบทุนให้ผู้
ศูนย์อพยพครับช่วยเหลือกันไป
อพยพ ขออะไรผมขออะไรเขาติดหมดนะสนับสนุนกันไปซื้อเขานะดูแลกันไป
ตอบแทนสังคมครับ
ครับโอเคมาเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีครับ